สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมนะฮะแอดนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีอุปกรณ์ safety ดีๆนะครับจะมานำเสนอทุกๆท่านนะครับหมวก safety นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผมตัวหมวก safety อันนี้มีความสำคัญยังไงนะครับ ไม่ว่าท่านใดนะครับจะเข้าไปในหน้างานที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายเกิดจากการพลัดตกของสิ่งของนะครับอาจจะมากระทบกับศีรษะของเราได้นะครับตัวหมวก safety นี้นะครับอ่ามีความสำคัญมากเลยนะครับไม่ว่าจะเข้าไปในหน้างานประเภทไหนนะครับก็ควรต้องสวมใส่ไว้ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับเราจะมารู้จักตัวคลาสของหมวกนะครับซึ่งคลาสของหมวกเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สาม รูปแบบนะครับก็คือ class G นะครับหมวก safety ที่ผ่านการทดสอบของการรับแรงกระแทกนะครับ class C นะครับก็คือหมวก safety ที่ผ่านการทดสอบของแรงกระแทกและแรงเสียดสีนะครับผมสุดท้ายนะครับหมวก safety ที่ผ่านมาตรฐาน class E นะครับ class E ก็คือผ่านการรับแรงกระแทกผ่านการเสียดสี และก็สามารถทนแรงไฟฟ้าได้นะครับ สีของหมวกนะครับอ่าก็จะแบ่งตามหน้างานที่แตกต่างกันไปนะครับ หมวก safety สีขาวนะครับ ก็จะแบ่งเป็นผู้จัดการนะครับ หรือหัวหน้างานนะครับ หรือสถาปนิก หรือวิศวกรนะครับ ส่วนหมวก safety สีน้ำเงินนะครับ ก็จะแบ่งตำแหน่งเป็นช่างไม้นะครับ หรือช่างไฟฟ้านะครับ หรือเจ้าหน้าที่เทคนิคนะครับผมอ่าแล้วต่อมานะครับ หมวก safety สีฟ้านะครับ ก็คือจะแบ่งตำแหน่งเป็นงานช่างงานประปานะครับผม แล้วก็หมวก safety สีเขียวนะครับอ่าจะเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะครับ หน่วยปฐมพยาบาล เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมนะครับผม แล้วต่อมาครับหมวก safety สีเหลืองครับ ก็จะแบ่งตำแหน่งเป็นพนักงานทั่วไปนะครับ หรือใช้ในงานก่อสร้างนะครับผม ต่อมาครับก็จะเป็นหมวก safety สีส้มนะครับ ก็คือแบ่งตำแหน่งเป็นงานซ่อมบำรุงนะครับ หรืองานจราจรนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือหมวก safety สีแดงนะครับ ก็จะแบ่งหน้าที่ของตำแหน่งงานก็คือ จะเป็นเจ้าหน้าที่ของงานดับเพลิงนะครับ ลักษณะของหมวก safety นะครับ ก็จะแบ่งหน้าที่และตำแหน่งตามประเภทประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเจ้าหมวกตัวนี้ครับ นี่นะครับก็คือเจ้าหมวกตัวนี้นะครับ หมวก บี เอส เอส ศูนย์สี่ นะครับแบรนด์ Ranger Safety ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะหมวกปีกหน้านะครับอ่าหมวกปีกหน้าคืออะไรก็คือตัวนี้นะครับตะงอยปีกหมวกที่ยื่นออกมาด้านหน้าของตัวหมวกนะครับอ่าพร้อมตัวด้านข้างนะครับ ก็จะมีช่องใส่ earmuff อยู่นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นหมวก บี เอส ศูนย์สี่ ที่ทำจากวัสดุ HDPE นะครับผมลักษณะตัวหมวกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบปรับเลื่อนนะครับผมส่วนด้านในของตัวหมวกนะครับ ก็จะเป็นหมวกตัวโครงแบบ หก จุดนะครับ หก จุดคืออะไรก็คือณส่วนตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะเป็นโครงด้านในของมันนะครับ ซึ่งเราจะเรียกกันว่า หก จุดนะครับผมพร้อมด้วยตัวดูดซับเหงื่อนะครับ ตัวนี้นะฮะอ่าค่อนข้างนุ่มนะครับ ใส่สบายนะครับสำหรับเจ้าหมวกตัวนี้ทรงด้านในมีความคงทนมากนะครับอ่าเห็นไหมฮะกระชับนะครับผมอ่าตัวสายนะครับก็จะเป็นสายแบบยางยืดนะครับอ่าส่วนด้านในของตัวหมวกนะครับ ก็จะปั๊มตัววันเดือนปีที่ผลิตของหมวกนะครับ แล้วก็ตัวมาตรฐานมอกมีแบรนด์นะครับผมของเราแล้วก็ตัววัสดุนะครับ ติดเอาไว้ใต้หมวกอย่างชัดเจนเลยนะครับผมอ่า ตัวหมวก safety นะครับจะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบนะครับ ก็คือตัววัสดุ HDPE กับวัสดุ ABS นะครับ ซึ่งความต่างของตัวหมวกตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ ว่าแตกต่างกันยังไง สอง รูปแบบนี้นะครับ ความต่างของมันก็คืออย่างเจ้าหมวกสีขาวนี้ครับ วัสดุเป็น HDPE นะครับผม ส่วนหมวกตัวสีเหลืองนี้นะครับ วัสดุคือ ABS นะครับ ความต่างของตัววัสดุ สอง อย่างนี้นะครับ นั่นก็คือตัวสีครับ เห็นไหมฮะ สีเหลืองจะมีลักษณะสีที่สดใสกว่า แล้วก็สว่างกว่าตัววัสดุ HDPE นะครับผม และหมวก ABS นี้นะครับจะมีความคงทนและแข็งแรงมากกว่าตัว HDPE นะครับอ่าซึ่งตัวหมวกนะครับ ลักษณะก็คล้ายคลึงกันครับ เจ้าหมวกตัวนี้นะครับ วัสดุ ABS นะครับอ่ารุ่น บี เอส ศูนย์ สาม นะครับ หมุนนะครับสายยางยืดนะครับผมอ่าส่วนตัวสายตัวนี้นะครับ ก็จะทำจากวัสดุเป็นสายยางยืดนะครับผมด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบหมุนนะครับ หมุนสะดวกสบายกว่าปรับเลื่อนยังไงอ่านี่นะครับ ก็คือหมุนเข้าหมุนออกนะครับ ให้เข้ากับสรีระของศีรษะของเราได้เลยนะฮะก็สะดวกสบายกว่ารูปแบบปรับเลื่อนนะครับผมในส่วนของด้านในของตัวหมวกนะครับ ก็จะเป็นโครงไนลอนแบบ หก จุดนะครับอ่าหกจุดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะฮะก็จะเป็นโครงไนลอนแบบ หก จุดนะครับค่อนข้างกระชับนะครับ แข็งแรงนะครับอ่าตัวโครงด้านในนะครับ จะช่วยคอย support นะครับ แรงกระแทกหากมีสิ่งของร่วงหล่นลงมานะครับ ตัวนี้นะครับจะคอย support ศีรษะของเรานะครับ ไม่ให้กระทบกับตัวโครงด้านบนนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวดูดซับเหงื่อนะครับ หรือแผ่นดูดซับเหงื่อนะครับ ค่อนข้างนิ่มนะครับผมใส่สบายนะครับ ไม่บาดไม่คมนะครับณส่วนตรงนี้ แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นหมวก บี เอส ศูนย์ สี่ นะครับ ตัวนี้นะครับวัสดุจะเป็น HDPE นะครับ เห็นไหมครับว่าสีเนี่ยมันจะแตกต่างกับตัววัสดุ ABS มาก สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมอ่าก็จะเป็นหมวก บี เอส ศูนย์ สี่ แบบปรับหมุนนะครับ สายไนลอนแบบ สี่ จุดนะครับอ่าซึ่งหมวก บี เอส ศูนย์ สี่ ของเรานะครับ หรือ บี เอส ศูนย์ สาม ของเรานะครับอ่าตัวหมวกเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับผมหมวกที่เป็นสายไนลอนแบบ สี่ จุดนะครับอ่า ค่อนข้างใส่สบายนะครับ กระชับนะครับ ซึ่งหมวก บี เอส ศูนย์ สี่ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็นปรับเลื่อนก็มีนะครับ สายยางยืดหรือสายไนลอนทางเราก็มีเช่นกันนะครับ ใต้หมวกนะครับก็จะมีมกแล้วก็แบรนด์ของเรา แล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตของหมวกนะครับ แล้วก็ตัววัสดุจะอยู่ใต้หมวกตรงนี้นะครับผมถ้าท่านใดนะครับที่ต้องขึ้นที่สูงนะครับ ตัวสายนะครับต้องเป็นสายแบบสาย สี่ จุดนะครับ เพื่อว่ากันไม่ให้ตัวหมวกเนี่ยหลุดจากศีรษะเราได้ง่ายนะครับผมอ่านี่คือข้อแตกต่างของตัวสายยางยืดกับสายไนลอนนะครับผมซึ่งหมวก บี เอส ศูนย์ สี่ และหมวก บี เอส ศูนย์ สาม ของเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะผ่านตัวมาตรฐานหมวกที่เป็นคลาส E เลยนะครับผม เอาละครับ หากท่านใดนะครับสนใจหมวก safety นะครับ ราคาดีๆนะครับ ราคาเบาๆ ราคาประหยัดนะครับอ่าก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามทางใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ทางเรานะครับจะมีแอดมินคอย support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทักเข้ามากันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ